ของหลวงพ่อจรัญ นี่ ตามแบบฉบับของหลวงพ่อจรัญปิดท้ายที่เมตตาใหญ่ คือหลังจากสวดมนต์บททุกบทแล้วเราก็มาแผ่เมตตาใช้บทเมตตาใหญ่ ไม่ใช่เมตตาสั้นนะโยมนะถ้าเมตตาสั้นสวดประมาณสักห้านาทีก็จบ แต่บทเมตตาใหญ่สวดประมาณหนึ่งชั่วโมง นี่ ต้องเผื่อไว้ตั้งแต่เวลาตีสี่ถึงตีห้าสวดเมตตาใหญ่ นั่นหมายถึงว่าตั้งแต่เวลาตีสี่ถึงตีห้าในช่วงเนี่ยเรียกว่าสวดเมตตาใหญ่ พอจบบทเมตตาใหญ่ปั๊บก็จะพาญาติโยมนบาพาคณะสงฆ์ส่วนหนึ่งบิณฑบาต บิณฑบาตตรงไหนโยมตรงตามไหล่เขาเนี่ยให้เทวดาได้ใส่บาตร นี่นะให้เทวดาได้ใส่บาตรตอนเช้ามืดนะมืดเลย ตีห้านะ ก่อนอาทิตย์ขึ้นเทวดายังอยู่ นี่ นั่นคือกิจกรรมในในช่วงส่งท้ายปีเก่าคือปีห้าเจ็ดรับปีห้าแปด นี่ก็บอกญาติบอกโยมกิจกรรมประจำปีนี้ แต่สิ่งสำคัญตอนนี้แหละโยมต้องบอกว่า อาคารกรรมฐานนี่แหละ อาคารกรรมฐานกำลังจะเทพื้นเทเฉพาะเทพื้นอาตมาขาดปัจจัยอยู่ ห้าหมื่นห้าพัน บาท จะเทพื้นได้ไหม เรียกว่าเบอร์โทรศัพท์หรือเบอร์บัญชีธนาคารก็วิ่งอยู่หน้าจอหรือโทรศัพท์ถามอาตมาโดยตรง ไม่ผ่านใครนะโยมโดยตรงเลย หรือโยมจะเดินทางมาที่วัดเนี่ยนะที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดป่าเขาพานทองอำเภอบ่อพลอยกาญจนบุรี จะมาปฏิบัติธรรมก่อนอยู่ก่อนมาดูก่อนนี่ก็มานะมาช่วยอาตมาในการสร้างสำนักปฏิบัติธรรมวัดป่าเขาพานทองเนี่ย นี่นะ เรียกว่ามาช่วยกัน เรียกว่าสร้างวัดให้เป็นวัดที่มั่นคงยั่งยืนเป็นที่ปฏิบัติธรรมของชาวพุทธทั้งหมด นะไม่ว่าจะเป็น ชาวพุทธในประเทศไทยหรือต่างประเทศ นี่ ก็สามารถที่จะมาปฏิบัติธรรมได้ อย่างนี้นะโยมนะ นะ นะ นั่นคือก็เรียกว่า สิ่งที่เร่งด่วนเร่งด่วนก็อยากจะบอกญาติบอกโยม นะ อยากจะบอกญาติบอกโยมบุญใหญ่ๆคือบุญเทพื้นอาคารกรรมฐาน หลังจากเทพื้นอาคารกรรมฐานบุญก็ ทำหลังคาเนี่ยนะหลังคา นะ พอเทพื้นอาคารกรรมฐานเสร็จปั๊บก็จะทำฐานแท่นพระ แท่นพระขึ้นเอาพระมาตั้ง แล้วก็ทำหลังคา ทำไมต้องเอาพระมาตั้งก่อนเพราะพระองค์ใหญ่โยมสูงสองเมตรแปดสิบสองเซน ก็ก็เกือบสามเมตรนั่นแหละ เรียกว่าเกือบสามเมตรเนี่ยองค์พระพระพระพุทธรูปปางเปิดโลกหรือพระพระสมเด็จบรมมหาจักรพรรดิปางเปิดโลกเนี่ย คือต้อง พระต้องมาตั้งก่อนมาประดิษฐานก่อนถึงจะมุงหลังคาได้ เพื่อจะถ่ายระดับดูว่าพระสูงขนาดไหน จะได้วางโครงหลังคาได้ถูก นะ ก็จะ สวดมนต์ก็จะฉลององค์พระไปด้วย นะ นะองค์พระก็รอเมื่อวัน วันที่หนึ่งพฤศจิกายนช่วงงานกฐินที่ผ่านมานะ ก็บอกญาติบอกโยมเนาะท่านไหนอยากจะสร้างบารมี ไม่นะ ท่านไหนอยากจะสร้างบารมีอยากจะสร้างบุญ ร่วมกับสำนักปฏิบัติธรรมวัดป่าเขาพานทองเนี่ยนะ ร่วมกับทางสำนักปฏิบัติธรรมวัดป่าเขาพานทอง หรือจะมาปฏิบัติธรรมที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดป่าเขาพานทอง นี่ เบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ที่หน้าจอ นะเลขที่บัญชีก็อยู่ที่หน้าจอ เดินทางมาได้นะโยมนะสะดวกบางเลนกำแพงแสนอู่ทองสะดวก นะ โยมก็โทรศัพท์ถามเอา นะ โยมก็โทรศัพท์ถาม นะเพราะว่าที่นี่ มีญาติโยมมาตลอด นะมีญาติโยมมาตลอดเอาละสุดท้ายเนาะ ก็ขออำนาจบุญบารมีคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธสงฆ์เจ้าทั้งหลายดลบันดาลให้โยมทุกท่านที่รับชมรายการอยู่นี้ ให้ทุกท่านหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์เสนียดจังไรบุคคลพาลศัตรูหมู่มารประสบแต่ความสุขความเจริญมีปัญญาสว่างไสวมีร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลเนืองนองมาไม่ขาดสายกินไม่หมดอดไม่มีเป็นมหาเศรษฐี ตลอดไปทุกภพทุกชาติจนกระทั่งบรรลุถึงพระนิพพานโดยเร็วไวเทอญ เจริญพร
ค่ะคุณผู้ชมคะบุญกุศลนะคะไม่สามารถซื้อหากันได้ใครทำใครได้และคุณผู้ชมอยากจะมีเสบียงบุญไปถึงต่อถึงภพหน้าเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ